มันไม่ชัด
ตุ๊กแกของจริงครับเอ่อมันกำลังจะเข้าไปที่ห้องแม่นะครับ พี่สาวผมก็เอาไม้ น่ากลัวใช่ไหม นี่เจ้ามอมแมม มันไม่ไม่กลัวไม้อ่ะมันเห็นไม้ปุ๊บมันเสือกจะสู้ น่ากลัวชิบเป๋งอะ ผมอยู่ในมุ้งนะครับเนี่ย
ผมกลัวผมกลัว
เดี๋ยวเอามือลอดออกไปใต้มุ้ง
เอา
เดี๋ยวจะเอามือลอดออกไปนอกมุ้งครับ
ยังไม่กลัวเลย
นี่นี่ แทนที่มันจะกลัวไม้มันเสือก
แมมกัดมันเลยลูก แมมกัดมันลูก
มันไม่กลัว ตัวโกงไม่กลัว มันมอมแมมจะกัดมันไม่กลัว มันไม่กลัว
โอ้ สู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอ
เออมันไม่กลัว
ออกมาอีกแล้วพี่นี้
ทำไมมันดุอย่างเลยวะ
มันไม่กลัว แมม
นี่มันบ้านใครมันรู้บ้างนะ
เนี่ยพี่สาวผมโหดไหมครับเนี่ย
บ้านใคร
พี่สาวผมตอนแรกก็กลัวอยู่ไปอยู่มานานๆไม่กลัวแล้ว
บ้านใคร
มีอย่างนี้ด้วย มันกัดไม้อ่ะ
บ้านใครบ้านใครให้มันรู้บ้าง
มาอีกแล้วมันไม่กลัว
ออกมาอีกแล้ว แมมมาทางนี้ลูกกระโดดใส่แล้วลูกมาก
มันไม่กลัวแปลกมากเลย
หลบไปละ หลบไปหลังรูปละ
มันขามันอ่ะ
หลบไปแล้วพี่นี้
อืม
ปกตินะแต่ก่อน
มาแมมมาเร็วมาแมม
มันจะต้องวิ่งหนีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อันนี้มันออกมานู่นเลย
ก็นี่มันไม่หนี
ไปแล้ว
นั่นน่ะขาอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวก็ออกมาอีก
แมมอยู่ไหม
แม่ไม่เห็นแล้ว
เหมือนว่ามันเคยเกิดที่นี่มั้งเนาะมันเลยมันเห็นเราชินแล้วอ่ะ
ใช่
แล้วมันซ่อนตัวอยู่เนี่ยมันก็เห็นเราเดินไปเดินมา
มันหลบไปแล้ว
นั่นน่ะเหลือขามันอยู่เนี้ย เหลือแต่ขามันน่ะ
เออ
นั่นน่ะหางมันน่ะ
นี่ไงนี่ไงไปทางนี้ละ
มาแมมเร็วลูก
แมมไว้แมม แมมมันก็หล่นมาใส่ลูก
เดี๋ยวมันหล่นลงมานะ
หลบก่อนนะ
เออมันไม่กลัว
นี่มันไก่ไม้ดูสิ
มันกัดไม้
มันไม่กลัวเลยอ่ะทำไมแปลกมันเป็นอย่างเงี้ย
แมมแมมออกมาลูก
เออทำไมมันไม่กลัวคนเลยวะ เข้าไปลูก
เอาพอยัง
อืม
พอแล้ว
เอาแมมเร็ว ไหนอยู่ไหนลูกตุ๊กแกอยู่ไหนลูก
แมมบอกมันยังไม่พอ
อืม
แมมยังมองเห็นอยู่ ไปแล้วลูก
ตรงนี้หนีตรงนี้ตุ๊กแกหนีมาตรงห้องน้ำแล้วครับ น่ากลัวมาก
ดูว่าแมมกระโดด
ตัวใครตัวมันนะครับถ้าเกิดมันลงมาผมก็กระโดดนะครับ หน้าห้องแม่
โอ้เหนื่อยแล้วลูกพอแล้วลูก
ไม่ไหวอะ ตะกี้ผมอยู่ในมุ้งนี่ครับมุ้งกันยุงนี่ครับนี่นั่งดูหนังมุ้งกันยุง
พอแล้ว
ดูไอ้แมมดิ
นี่ครับ มุ้งกันยุง กำลังดูหนังอยู่
พอแล้ว
ดูดูดู
อ่ะ นี่ครับเพชรฆาต
โอ้เดี๋ยวลูก
แมม
เอาไป
อยู่หน้าห้องแม่ไปทำไมวะเนี่ย
เข้าน้ำไม่ได้
อืมใครจะไปเข้าได้อยู่บนหัว
โดดลงมาใส่หัว
โอ้
มันไม่โดดหรอก
มาแมมจัดการลูก
ไล่มันไปฝั่งไหนดีวะ
เดี๋ยวไล่ให้เอาเอาเดี๋ยวพี่กลัวมันตกมาแล้วมันกัดมาแมม
เออ
โอ้ใช่ใช่
เอามาแมมมาก่อนแมมมาลูกมา
มามาเก็บในมุ้งเลยมามา
แมมมาลูกมา
ไม่เอาไม่อยู่ไม่อยู่ต้องเอาไปขังในนี้เลย
อ๋อ
เอามันที่
น่ากลัวว่ะมันจะหล่นอยู่แล้วนั่นน่ะ
เขาหลบก่อน
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปอยู่ที่อื่น
มันมาทางนี้แล้ว
อืม อืม
เฮ้ย
มาแล้ว โอ๊ย
หนาวตูด
ไม่ไปเลยหน้าลานไปได้แล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
นี่ออกมาทางนี้ละ
ให้มันไปที่สุดนู่นเลย
ให้ออกมาทางแอร์มันไม่ออกอะเด็กมันจะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืมลูกมันใหญ่
ไม่ออกมา มันไม่ออก มันอยู่ตรงมุมเนี้ย
มันเป็นตุ๊กแกที่ไม่กลัวคนไม่กลัวไม้ปกติไล่อย่างนี้วิ่งจูดแล้ว
เออเนี่ยมันอยู่มุมเนี้ยพี่นี้เออ มันไม่ยอมมาออกมาทางนี้เนาะ
ระวังรูปหล่นลงมา
ก็ใช่อย่างนี้แล้วนี่แต่นี่ก็ชอบอุ้มมาใส่แก
แล้วโอ้ไปนู่นอีกแล้ว
เดี๋ยวมันย้อนกลับไป
ย้อนกลับมา เข้าไปละ
นี่เอ้ย
อยู่ในนั้นแหละ มัน มันหลบเข้าไปแล้ว
ตื่นเต้นกว่าหนังผีอีกอะ
ตัวรูปหล่น
ระวังรูปหล่น
อุ้ยอุ้ยรูปหล่นพี่นี้ รูปจะหล่นละ
อืม
เดี๋ยวรูปหล่น
รูปเอียงละ
แล้วมันไม่ยอมไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืมไปแล้วทีเหรอไปแล้วทีเหรอ
เออไปแล้วเออเออ
ทำไมมันไม่กลัวคนวะงงไหนเลย
เออไปแล้ว
เออไม่กลัวคนแปลกดีเนาะ
เออก็มันก็จะมาหากินแมลงไงที่เราเปิดไฟที่แมลง
นี่ครับเพชรฆาตครับและนี่ครับหนีเข้ามาอยู่ในมุ้งครับกลัวสุดๆเข้าไปแล้วครับ
แล้วนี่ตัว
มาแม่ออกมาแล้ว
นี่นี่ตัวนี้ตัวคนเห็น
นี่ เพชรฆาตดิแม่แม่ออกมาแล้วลูก ไปไหนแล้วลูกไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้วลูก แม่อยู่ไหน แกอยู่ไหนลูกแกอยู่ไหนลูกแกอยู่ไหน เร็วเร็วเร็วนี่ครับนี่จับงูได้จับตุ๊กแกได้ครับตัวนี้ มาแมม เอาละครับไม่ยอมไม่ยอม อยู่ไหนลูก ผมกำลังจะกินกล้วยกับป่ากระเจิงเลยเมื่อกี้นี้ ไปแล้วครับ